รู้หรือไม่ครับว่าสีทาบ้านปกติต้องผสมน้ำหรือไม่ ถ้าผสมต้องผสมเท่าไหร่ วันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการมีพี่เป็นช่าง กับผมเบนซ์จากบริษัท Toppaint Perfect นะครับ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสีทาอาคารมาฝาก ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการผสมน้ำและไม่ผสมน้ำกันก่อนนะครับ โดยปกติทั่วไปสีน้ำทาอาคารจะมีลักษณะหนืดและข้น และถ้าผสมน้ำมากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น เวลาเราทาสีบ้านนะครับ โดยปกติถ้าเราผสมน้ำเนี่ยเราทาทั้งหมด 2 เที่ยวนะครับ แต่ถ้าเราไม่ผสมน้ำเนี่ยเราทาเพียงเที่ยวเดียวสีก็อาจจะขึ้นเลยครับ แต่สีเราทาเนี่ยฟิล์มสีอาจไม่สวย เป็นหนังไก่ สีไม่เรียบเนียน และอาจใช้แรงเยอะในการทาสีได้ครับ และถ้าเราผสมน้ำมากเกินไปทำให้ฟิล์มสีเรียบเนียนทาง่ายใช้แรงน้อยก็จริง แต่ว่าเนื้อฟิล์มสีที่เราทาออกมานั้นจะมีเนื้อสีที่น้อยมากทำให้เราต้องทามากกว่า 2 เที่ยวครับ สีแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีอัตราส่วนผสมของน้ำไม่เท่ากัน ทางที่ดีเราควรสอบถามผู้ขายหรืออ่านฉลากด้านหลังถังดูครับ
ยกตัวอย่าง สีท็อปสมาร์ทชิลตัวใหม่ล่าสุด เป็นสีน้ำอะคริลิกชิลเกรดมอก ทนสภาวะสามารถอยู่ได้เป็น 10 ปี ตัวนี้จะมีเนื้อสีเยอะ แนะนำให้ผู้ใช้ผสมน้ำ 5-10% ได้เลย
หากท่านใดสนใจสินค้าของท็อปสามารถสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook IG หรือ LINE แอดที่อยู่ด้านล่างนี้ได้นะครับ และท่านใดที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ เราจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ